สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแม่เนาะ หลังจากที่แม่เข้าโคเนาะ ออกมาก็ฮ้อนฮ้อน ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครอบครัวด้วยจ้าทุกคน แม่ถือเอาเนาะโทรศัพท์ <laughs> ไม่ได้เอาอันขาตั้งกล้องออกมาเนาะ เพราะว่าฟ้าวมื้อพอดีรถเกี่ยวข้าวมาฮอดแล้วเนาะจ้ะ รถเกี่ยวข้าวมาฮอดแล้ว แม่ก็จะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ <laughs> ใช้รถเกี่ยวนะคะเนาะ อันเกี่ยวข้าวนาปังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งนะจ้า นี่เนาะค่ะ หลังจากที่รถเกี่ยวข้าวเพิ่นได้ลงไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็จะขึ้นมา ขึ้นมาเอามาเทเนาะ เอามาเท ขึ้นมาเอามาเท เพราะว่าตอนเกี่ยว ตอนเพิ่นเกี่ยวนะแม่ไม่ได้ลงไปถ่ายเนาะ เพราะว่ามันฮ้อนแดดแฮง เพิ่นมาเกี่ยว เกี่ยวช่วงเที่ยงเนาะ นี่ค่ะ แล้วผู้เกี่ยวก็มีแม่นคนอื่นคนไกลเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเกี่ยวเฮอเนาะ นะคะ เนาะ แม่ก็จะพาไปเบิ่งเนาะ พาไปเบิ่งตอนเพิ่นเทเนาะค่ะเนาะ กันมาลุ้นกันว่าพ่อบ้านเพิ่นจะได้ข้าวหลายส่ำเลอ <laughs> อันนี้เป็นข้าวนาปังเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เป็นข้าวนาปังเนาะ กะหากะเกี่ยว กะเกี่ยวล้า เกี่ยวช้ากว่าหมู่แน่เนาะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็มีแต่มีอยู่เนาะ มีแต่มีอยู่ เพิ่นก็ยากงานแน่ นะคะ แม่ก็จะถ่ายให้เบิ่งเฉพาะตอนเพิ่นเทเนาะ ช่วงตอนที่เพิ่นเกี่ยวนะแม่อาจจะมีได้ถ่ายเด้อ เพราะว่ามันฮ้อนแดดเนาะ มันฮ้อนแดด นี่เด้พ่อบ้านนี่ค่ะ ฮะ <laughs> มันน่ะมีเห็นเนาะ เดี๋ยวแม่ไปถ่ายทางพุ้นดีกว่า นี่ เออ ถ่ายทางนี้จะเห็น มาเบิ่งตอนเพิ่นเทเนาะ แม่กับ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่เนาะ มันก็จะเทข้าวแล้ว เห็นอยู่บ่ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นท่อแบบนี้เนาะ เป็นรถเกี่ยว แล้วก็มีท่อมาแบบนี้ ถ้าคนที่เอ็ดนาเนาะ ถ้าชาวนาคือแม่นี่ก็คุ้นเคยดีเนาะ คุ้นเคยดีแล้วก็ชินแล้วเนาะ ชินแล้ว เห็นตลอด แต่ถ้าบางคนเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ เพิ่นก็จะแบบมิเคยเห็นแบบนี้นะ เด็กกรุงเทพฯ ก็จะมิเคยเห็นเนาะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเบิ่งว่าจักละได้จักกระสอบเนาะทุกคน แบบข้าวปีนี้ก็มิค่อยงาม <laughs> ทั้งมิงาม ทั้งควายกินเนาะ ควายกินก็สามเทื่อสี่เทื่อเนาะ มันก็หลายอย่างเนาะ ผสมปนเปกัน ข้าวก็มิงามปานเลอ แต่ก็ต้องเกี่ยวเนาะ ในเมื่อได้เอ็ดแล้วก็ต้องได้เกี่ยวเนาะจ้ะทุกคน ได้เอ็ดแล้วก็ต้องเกี่ยว มิเกี่ยวก็มิได้เนาะ นี่ค่ะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าละได้กองเยอะส่ำเลอเนาะ แม่ก็มิฮู้คือกัน <laughs> แม่ก็มิฮู้คือกันว่าละได้ส่ำเลอ กะเกี่ยวมาแล้วก็ต้องเอามาตากก่อนเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดฮ้อนจ้ะทุกคน แดดฮ้อน แต่ก็ย้านฝนมาอยู่ดอก เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ วันนี้หลังจากที่พ่อบ้านเพิ่นเอ็ดนาปังแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกะจะเตรียมพร้อมเนาะ เตรียมพร้อมเอ็ดนาปีต่อเลยนะคะ เตรียมพร้อมเอ็ดนาปีต่อเลย ก็คือรถไถมาไถเลยเนาะ แม่ก็อยู่ในฮ่มเลยนี่ ยืนอยู่ในฮ่มก็ร่มเนาะ ตอนนี้ก็ร่ม แดดฮ้อน แดดแฮมแฮงค่ะ แต่ก็มีร่มอยู่เนาะ มีร่มอยู่ ก็มิฮู้ว่าละได้จักอุ้มเนาะ มิฮู้ว่าละได้จักอุ้มปีนี้ ได้ฮู้แต่ว่าได้น้อยแน่ๆ ล่ะ <laughs> เพราะว่าข้าวมิงามเนาะ ก็เลยว่าฮู้ว่าได้น้อยเนาะ นี่ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พ่อบ้านเพิ่นก็คุยอยู่กับอันผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นคนมาเกี่ยวเฮอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีรถเกี่ยวน่ะนะ เพิ่นมีรถเกี่ยวข้าว เพิ่นก็มาเกี่ยวเฮอ ที่จริงเพิ่นก็เกี่ยวอีกท่งนึงเนาะ เกี่ยวอีกท่งนึง อันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้เบิ่ง นี่ เกี่ยวนี่เนาะ นี่ เกี่ยวท่งนี้เนาะ นี่ท่งหลังป่า อันนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้ว เกี่ยวช่วงเช้าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เกี่ยวช่วงเช้า บัดนี้แม่ก็เฮอต่อ พ่อบ้านเพิ่นก็เฮอเกี่ยวมาเกี่ยวของพ่อบ้านต่อเลยเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่านาใกล้กันเนาะ นี่ อันนี้เพิ่นเกี่ยวช่วงเช้าแล้วไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ เกี่ยวช่วงเช้าเกี่ยวแล้วไปแล้ว นี่ หมดแล้วจ้ะทุกคน หมดแล้วจ้ะ ได้อุ้มเดียวเนาะ แม่นบ่ น่าจะได้อุ้มเดียว แม่ก็ต้องถามพ่อบ้านอีกเทื่อนึง นี่เนาะ กองข้าวก็น้อยๆ นี่เนาะค่ะทุกคน นี่เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวพ่อบ้านเนาะ ข้าวพ่อบ้าน ข้าวนาปัง ปีนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ตากเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้อุ้มเดียวเนาะ ได้อุ้มเดียว ก็ได้น้อยเนาะ น้อยๆ แฮง ก็ตากไว้ในโรงรถ เพราะว่าย้านฝนตกเนาะ ย้านฝนตก ตากไว้ในโรงรถเคิ่งนึง อีกเคิ่งนึงก็ตากแดดเนาะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เนาะ นะคะ ผลงานปีนี้เนาะ <laughs> ถ่ายไว้ ข้าวได้น้อย ยังว่าปีนี้ได้น้อยแฮง <laughs> บ่ได้เต็มฮอดอุ้ม <laughs> โอ้ย เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ